เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้ที่ท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดอุดรธานี คณะครูโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล ผู้ปกครองและเพื่อนๆ รวมไปถึงผู้บริหารจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี พร้อมคณะได้เดินทางมาต้อนรับน้องพีทนายภัทรพลธนพิทักษ์ นักเรียนชั้นม สามทับหนึ่งค่ะ โรงเรียนอุดรพิทยานุกูลที่คว้าเหรียญทองในการแข่งขันวิทยาศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศระดับมัธยมศึกษาตอนต้นครั้งที่ สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ณ ประเทศโคลอมเบียและรางวัลที่หนึ่ง ประเภททฤษฎีซึ่งเป็นเหรียญทองเหรียญเดียวของประเทศไทยค่ะ โดยน้องพีทนะคะบอกสั้นๆกับผู้สื่อข่าวค่ะว่ารู้สึกดีใจที่คว้าเหรียญทองรายการนี้มาได้ เพราะใช้เวลาในการเตรียมตัวนานนับปีค่ะ ขอขอบคุณคุณครูและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนที่ช่วยสนับสนุนและผลักดันจนประสบความสำเร็จค่ะ สำหรับการแข่งขันวิทยาศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเป็นสาขาหนึ่งค่ะ ในสาขาของโอลิมปิกวิชาการประเภทเดียวที่ผู้เข้าแข่งขันต้องเป็นนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เนื่องจากว่าการแข่งขันค่ะมีข้อกำหนดว่าผู้เข้าแข่งขันต้องมีอายุน้อยกว่า สิบห้า ปี โดยเริ่มแข่งขันครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่เมืองจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันและก็จะหมุนเวียนในการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันค่ะ และมีการจัดการแข่งขันในทุกๆปีค่ะ
พ่อก็แม่ก่อน สร้างเร็ว
หนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
พร้อมค่ะพี่ต้องซื้อข้าว ดาราดาราดารา